สวัสดีครับ ผมไอ้ร้อนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่าตอนนี้รักษาจนอาการหายดี 99% แล้ว ก็คือหายดีแล้วแหละ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารกินไม่ได้ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงข้าวโพดนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินหรือเปล่า จริงๆผมต้องบอกว่าแหล่งข้อมูลที่ผมไปหาเนี่ยบางเว็บแบบบอกว่ากินได้ บางเว็บบอกว่ากินไม่ได้อ่ะเรามาดู เขาเรียกว่าดูเหตุผลที่ ข้าวโพดเนี่ยกินไม่ได้ก่อนถ้าเป็นกรดไหลย้อน เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยจะเป็นอาหารที่อยู่ในพวก FODMAP นะครับผม FODMAP คืออะไร ผมขอยกบทความของ The Standard มาอ่านเลยนะครับผม FODMAP เนี่ยคือกลุ่มอาหารที่มีองค์ประกอบเป็นคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและโมเลกุลคู่ รวมทั้งหลายชนิด ซึ่งควรหลีกเลี่ยงยามร่างกายมีภาวะลำไส้แปรปรวน อาจทำให้มีปัญหากับการย่อยได้ คือคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกระเพาะแล้วก็ลำไส้อ่ะอ่อนแออยู่แล้วนะครับผม การกินอาหารพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มภาระในกระเพาะได้ แล้วก็ข้าวโพดเนี่ย บางครั้งคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกินเพราะว่ามีกากใยที่ไม่ละลายน้ำค่อนข้างสูง ซึ่งอาจทำให้ย่อยได้ยาก และเพิ่มแรงกดที่กล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง ทำให้กรดในกระเพาะอาหาร ไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารได้ นี่คือเหตุผลที่ข้าวโพดเนี่ยไม่ควรกินถ้าเป็นกรดไหลย้อนนะครับ แต่อีกบทความที่ผมไปเจอมาเนี่ย มันดันตีกันนะครับผม เว็บนี้เขาเขียนว่า จริงๆการพูดที่ผมอ้างอิงชื่อเว็บเนี่ยผมก็ไม่กล้ามาลงนะ เพราะว่าข้อมูลไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็โดนเว็บฟ้องอ่ะเพราะว่าผมเจอในเว็บไทยด้วยไง อันนี้เว็บที่บอกว่าข้าวโพด กินได้นะผมเขาเขียนว่าไฟเบอร์สูงข้าวโพดเป็นธัญพืชที่มีอาหารดีช่วยระบบขับถ่ายลดอาการท้องผูกไขมันต่ำไม่กระตุ้นกรดมากข้าวโพดไม่ใช่อาหารที่กระตุ้นการหลั่งกรดมากเหมือนมะเขือเทศ หรือช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้า แบบเขาบอกว่าก็ควรหลีกเลี่ยงพวกข้าวโพดอบเนยข้าวโพดอบเนยข้าวโพดผัดเนยข้าวโพดทอดอะไรอย่างนี้ ก็การที่เจอ2เว็บแล้วมาตีกันเนี่ยผมก็ค่อนข้างแบบเครียดเนาะไม่รู้เชื่อเว็บไหนแต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันบางคนกินแล้วมีอาการบางคนกินแล้วไม่มีอาการก็ต้อง ลองด้วยตัวเองนะครับผมถ้ากินแล้วมีอาการก็กินต่อถ้ากินแล้วไม่มีอาการ ก็ ไม่ใช่ถ้ากินแล้วมีอาการก็ไม่ต้องกินถ้ากินแล้วไม่มีอาการก็กินต่อครับผมก็ลองด้วยตัวเองนะครับผมก็ลองในปริมาณที่น้อยๆก่อนนะครับผม ก็ผมทำคลิปกับอาหารและก็กดเอาไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจะเป็นเท่านี้ขอบคุณครับ